สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆถามเรื่องการปลูกมะนาวมานะคะว่า ปลูกแบบไหนดี ปลูก แบบ เพาะเมล็ดหรือว่าแบบกิ่งตอนดีคะอะไรอย่างเงี้ย คือต้องถามเพื่อนๆก่อนนะคะว่าเราจะปลูกที่ไหน ถ้าเราอยู่บ้านมีพื้นที่นะคะ สามารถที่จะทำแบบ พลาสติกคลุมให้เขาได้ เวลาหน้าหนาวก็แนะนำให้ปลูกแบบเพาะเมล็ดนะคะ ใส่กระถางใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วพอหน้าหนาวก็ ซื้อโครงเหล็กมาทำครอบให้เขานะคะ เขาก็จะอยู่ได้แล้วก็จะไม่ชะงักนะคะ ก็ดูแลคล้ายๆมะกรูดค่ะ แต่ถ้า เพื่อนๆที่อยู่แมนชั่นหรือว่าอยู่แบบ คอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อสะดวกแก่การยกเข้ายกออกหรือบ้านที่มีบริเวณน้อยนะคะ ก็แนะนำให้ปลูกกิ่งตอนค่ะ กิ่งตอนให้เราปลูกใส่กระถางที่แบบ มี หูจับแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เรายกเข้าบ้านได้ง่ายอ่ะ กระถางขนาดที่เหมาะกับเรานะคะ ที่ไม่เล็กเกินไปหรือไม่ใหญ่กิ่งไป กิ่งตอนก็จะ ได้กินลูกง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็จะยกเข้ายกออกง่ายดูแลง่าย กิ่งตอนก็จะประมาณนี้นะคะ กิ่งตอน นะคะ อันนี้กิ่งตอนนี้ออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ออกดอกแล้ว สำหรับกิ่งตอนก็จะดูแลง่ายกว่า หรือถ้าใคร อยากปลูกกิ่งตอนที่ ในเฮาส์ก็ได้นะคะ มันก็จะดูแลง่ายเหมือนกัน ถามว่าเรื่องโรคมีโรคอะไรไหม ไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่นะคะ มะนาวดูแลง่ายอยู่ค่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆมีอะไรอยากถามก็ถามมาได้อีกนะคะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ อายุ 6 ปีแล้วค่ะ ต้นเนี้ย